ไปงานมาแล้ว LIVE Presented by ติดต่อโฆษณา lodicappcst at gmail dot com และ easydonate dot app slash lodicappcst
สิ่งที่เราสงสัยอยู่ว่าจะจัดช่วงประมาณไหนของปี
มาจริงครับ
ครับผมโชว์ใหญ่ทำถึง
เออเออโตเกียวทาวเวอร์ที่มันเคยตั้งอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วอะครับ
เออด้วยความเคารพนะพี่เพชร อี พี เนี้ยเราคุยกันเรื่อง Japan Expo สองพันยี่สิบหก เว้ย ไม่ใช่งานอะไรโชว์โชว์โชว์ใหญ่ทำถึงที่จัดที่สยามเมื่อสองปีก่อน ง่ายๆนะพี่นะ คือพี่อะไปผิดที่ ผิดงาน ผิดวัน ผิดเดือน และผิดปีด้วยครับไอพี่
บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไอดอลไทยเหมือนกัน คุณกำลังฟัง LodiCap Podcast เพราะเรารอสิ้นเดือนไม่ได้ สองชายเพชรนนท์จึงต้องยกตนมาเล่าประสบการณ์งานไอดอลแบบไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือน นี่คือไปงานมาแล้ว LIVE
ทุกคนครับที่คุณเห็นเมื่อตะกี้นี้มันเป็นมุกนะครับทุกคน แต่จริงๆแล้วพี่เพชรเราไปถูกงานนะครับ เพราะนี่คือนัดใหญ่นัดแรกของปีที่มีอะไรเป็นคอนเทนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเออวันนี้เทปเทปนี้ผมมาไม่ได้นะครับ ติดงานมาไม่ได้เอออยากไปพฤศจิกาเจอกันพฤศจิกาเจอกัน แต่ผมมาแค่เสียงแค่ใน opening title นะครับ <laughs> ขอเชิญทุกท่านพบกับสองพิธีกรของคุณ พิธีกรคนล่าสุดของ LodiCap Podcast ยินดีกับเขาด้วย เพราะเขา here we go แล้ว นิกตู้เพลงไอดอลไทย และคนดีคนเดิมที่ถ่ายรายการกดติดวิญญาณ เพชร PJNinetySeven เอ เค เอ คามิแจนยามิยามิ และคนตันใครนะพี่วิน
นางเอกของเกมคงไม่ดีแน่นอน คงไม่ยอมให้เกมต้องเป็นอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอา พูดเลยไม่เอาได้หรอก ช่วยหยุดเกมความรักของเธอได้ไหม